คุณหนีอะไรคุณหนีได้ แต่หนีโชคชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้ ทุกอย่างถูกลิขิตถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องได้พบได้เจอ ถึงเวลาก็ต้องได้เจอ ต่อให้คุณจะอยากหนีสักเท่าไหร่คุณก็หนีไม่พ้น ชาวกองนี้หมอบอกเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นคุณค่าความเป็นตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเล่นๆ มาเล่นกับความรู้สึกของคุณ มาคิดว่าคุณเป็นคนง่ายๆ แล้วจะเอาเปรียบคุณได้ง่ายๆ ไม่อนุญาตค่ะ คุณเป็นคนฉลาดรู้ทันคน คุณไม่อนุญาตให้ ไม่อนุญาตให้อะไรที่มันคลุมเครือเข้ามานาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน แล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีชอบทำบุญสุนทานนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ เป็นคนมีศีลมีบารมีนะ เป็นคนที่เอ่อในเรื่องของการทำบุญเนี่ยไม่เคยขาดเลย เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยนับหน้าถือตาคุณเยอะ คุณเป็นคนที่รักตัวเองนะ รู้จักรอนะ ไหนไม่ใช่คุณก็พร้อมจะตัด แต่คุณรู้ไหมว่าความรักครั้งนี้ที่คุณพยายามตัดน่ะ พยายามแบบว่าไม่ให้ไม้เท้าเข้ามาหาคุณเห็นไหม ไม้เท้าคุณไม่ต้องการเลย ไม้เท้าเป็นเสมือนคนนั้น คนที่คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไป เขาเนี่ยมีความพยายามที่จะติดต่อมาหาคุณนะ แต่คุณไม่ตอบรับ คุณบล็อกการสื่อสาร คุณไม่ต้องการพูดคุย คุณต้องการถอยห่าง คุณกลับมารักตัวเอง มาอยู่ธรรมชาติ มาสวดมนต์นะ ปฏิบัติเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ทำ ทำบุญทำทานนะ ตามภาษาคุณที่คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วคุณไม่ตอบรับเขาอีกแล้ว ที่เห็นนะ คุณไม่เอาแล้ว ความสัมพันธ์เดิมๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆ คุณไม่ต้องการแล้ว แต่ฝั่งเขาว่าเขายังไม่ลืมนะคะ เขายังคิดถึงคุณทุกวัน คิดเรื่องคุณเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ ไม่สามารถที่จะแบบว่าลืมคุณได้เลย ยิ่งลืมยิ่งคิดถึงหนักกว่าเดิม เขาเลยมีการตัดสินใจที่จะต้องเข้ามาสื่อสาร เข้ามาพูดคุยกับคุณให้มันรู้แล้วรู้รอดนะ ว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตัวคุณเองอ่ะดูเหมือนไม่ต้องการแล้ว แต่ถามว่าคุณลืมเขายัง ยังค่ะ ยังนะ ชาวกองนี้คุณยังไม่ลืมคนเก่านะ แม่หมอขออ่านตามไพ่นะ นี่คือพลังงานของใจของคุณ ที่มันมีเส้นใยบางๆ แล้วเส้นใยเส้นเนี้ยมันสื่อส่งไปถึงเขา ใจเรากับใจเขามันตรงกันนะ คุณเองก็ยังกอดเก็บเขาไว้อยู่คุณยังไม่ลืมเขา แล้วก็ยังไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา ยังอยู่ในห้องมืดสีดำตรงนี้ที่ขังตัวเองไว้ แล้วก็ล็อกมงให้เขาคนเดียว ถึงปากคุณจะบอกว่าคุณไม่เอาแล้ว คุณไม่ต้องการแล้ว คนเดิมๆ คนเก่าๆ คุณไม่อนุญาตแล้ว เขาทำให้คุณเสียใจมาเยอะ ต่างๆ นานา แต่ใจคุณน่ะมันล็อกมงไว้ที่เขา มันไม่สามารถลืมเขาได้ เช่นเดียวกันกับที่เขาเป็น แล้วคุณไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาเลย คุณเข็ดในเรื่องของความรักนะ แต่เขาอ่ะจะมีความพยายามนะที่เห็นอ่ะ จะมีความพยายามมอบหนึ่งเหรียญเนี่ย เอาหนึ่งเหรียญมาให้คุณ ให้คุณได้รู้ว่าเขาน่ะรักคุณจริงๆ และที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดกับคุณไปอะไรก็แล้วแต่เขาสำนึกผิดได้นะ เขาคิดได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่คุณค่ะว่าคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่ที่แน่จะมีใครคนนั้นนะเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้ง นะคะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะแม่หมอ มีสินค้าดีๆมาแนะนำก็คือตอนนี้ลิปสีผึ้งนะคะยอดรีวิวถล่มทลายมากทุกคนค่ะแล้วคู่กับน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนดีคูณสองใครที่เคยมูอะไรที่ไหนไม่เคยได้ผลอยากให้ทุกคนได้ใช้น้ำหอมเสน่ห์คู่กับลิปสีผึ้งนะเห็นผลทันตาเห็นเห็นผลตั้งแต่วันแรกที่คุณใช้นะและแม่หมอแถมวอลเปเปอร์สายมูให้คุณใช้คู่กับน้ำหอมอีกด้วย ลิปสีผึ้งเสน่ห์นะคะเชื่อว่าจะทำให้แฟนรักแฟนหลงนะคะคนรักเปย์ดึงดูดการเงินดึงดูดโชคลาภใครที่จะทำมาค้าขายเอาเอาไปทาลิปสีผึ้งและเป็นการเรียกลูกค้าเข้าร้านทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่งานไหนที่มันยากๆทำให้มันง่ายขึ้นนะแล้วก็อะไรที่มันใช้เรื่องของการเจรจานะคะจะทำให้ทุกอย่างคนโหคนรักคนหลงพูดอะไรคนก็เชื่อนะคนซื้อจริงๆนะลูกค้าให้รับการสนับสนุนคุณการเงินการทองไม่ติดขัดแน่นอนแล้วดูนะรีวิวแน่นแน่นทุกวันหลังใช้แฟนซื้อนั่นซื้อนี่ให้นะคะแฟนเปย์นะไปไหนมาไหนคนก็ชมว่าสวยบ้างผมสวยจังเลยนะหน้าตาสวยมากคนเข้ามาหลงมาไหลนะนี่คือพุทธคุณหลักเสน่ห์สายขาวของลิปสีผึ้งแล้วก็น้ำหอมเสน่ห์ของพ่อขุนแผนค่ะ ลูกสาวพ่อขุนแผนหัวกระไดไม่เคยแห้งนะผู้ชายเข้ามาให้เลือกทุกวี่ทุกวันเพราะฉะนั้นสายเสน่ห์ห้ามพลาดใครสนใจสามารถจับจองสินค้านะซื้อสินค้ากับแม่หมอผ่านทางไลน์ได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ